สวัสดีครับ สวัสดี FC นะครับ สวัสดีพี่น้องทุกท่าน สวัสดีเช้าๆนะครับ วันจันทร์8โมงเช้าเลยนะครับ ว่ากัน ออก เดินทางทำมาหากินกันนะครับ รถไถสวยสูงเนินโคราช นะครับอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมานะครับ อยู่ในตัวอำเภอ FC ถามกันมาเยอะอยู่ตรงไหน นะครับ เดี๋ยวสาขา2ขึ้นถนนมิตรภาพนะครับ เดี๋ยว ตอนนี้ก็อยู่ในบ้านก่อน FC ถามหา36มานะครับ36 SP นะครับ มีครับก่อนอื่นเลยนะครับ ลืมไม่ได้เลยขอบพระคุณพี่น้อง นะครับ ขอบคุณพี่น้องนางรองเสริงสางนะครับ ขอบพระคุณ พ่อลุงทางนางรองเสริงสาง แกก็มาบ้านๆนะครับ มา ดูรถไม่เป็นมาถามคันไหนดีนะครับ36มีงบประมาณ 200,000 กว่า คันไหนสวยนะครับ ผมก็จัด36ให้เลย36เดิมๆแน่นๆเน้นๆเลยนะครับ200,000 กว่าบาท200,000 กลางๆ เอาแบบ ใช้กัน5 ปี 10 ปีไปเลยนะครับ สภาพ ฐานหลัง ขอบพระคุณมากนะครับ พี่น้องเสริงสาง นางรองเสริงสาง ไม่ใช่โทษทีละหันทราย นางรองละหันทรายอยู่รอย <coughs> อยู่รอยต่อนะครับละหันทรายบุรีรัมย์36แรงเผื่อท่านใดหาอยู่นะครับ มี FC ถามมามี36ยังเหลืออยู่ไหมนะครับ ตัว SP นะครับ 265,000 บาท ตัวนี้เป็นเงาแดดนะครับ เงาแดดลองมาดูเอา นะครับ 265,000 เน้นเครื่องยนต์เกียร์นะครับ เครื่องเกียร์ระบบไฮดรอลิก ระบบขับเคลื่อน4ล้อ นะครับ ดีลดราคา 200,000 กว่าบาทนะครับลด ได้ผันหน้าผันหลัง เป็นรถราคามอเตอร์ไซค์นะครับ ลองมาดู อันนี้มันเป็นแสงแดดทะลุใบไม้มานะครับ ก็เลยเป็นด่างๆ50แรงนะครับ50 40 32นะครับเหลือวัน2วันเข้านะครับท่านใดหาอยู่รอเลย50 40 32นะครับ50 40 32เดี๋ยวจะเข้าใหม่ 3-4 คัน นะครับก่อนอื่นเลยก็ลืมอีกท่านหนึ่งนะครับ ขอบพระคุณพี่น้องบัวลายนะครับ บัวลายจับจอง40แรงไปใช้กันมาเมื่อวาน เป็นลูกค้าเก่านะครับ บัวลายโคราช รอยต่อขอนแก่น นะครับ ก็ FC ก็เดินทางมาเยี่ยมมาเยียนกันเกือบทุกวันนะครับ มาหา เครื่องทุนแรงไปใช้กันนะครับ หารถ การเกษตรเนี่ยนะครับ มันจำเป็นนะครับท่านใดทำการเกษตรแล้วไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือนะครับ 265,000 บาทนะครับ36 FC ที่ถามมาก็ลองดูกันนะครับ ลองมาดู พอลุงรอแป๊บหนึ่งนะครับกำลังเดินทางไปเดี๋ยวจัดส่งให้ วันนี้ก็ขออนุญาต แจ้งความเคลื่อนไหวประมาณนี้ก่อนนะครับ50แรงตอนนี้ไม่มีนะครับมีตู้แอร์คันเดียว ท่านใดเพื่ออยากแบบ ทำการเกษตรยุคใหม่เย็นๆนะครับก็ลองตู้แอร์ดูนะครับ แต่50ธรรมดานี่ยังไม่มีนะครับหมดแล้ว พี่น้อง FC เอาไปหมดแล้ว เดี๋ยวอีก2วันนะครับ50 32 32ก็ไม่มีนะครับตอนนี้32หมด50 32 40นะครับ จะเข้ามารถหลังปีใหม่เนี่ยเข้ามาแล้วนะครับ นะครับขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะครับวันทำงานเริ่มต้นใหม่ ก็ขออนุญาตมาแจ้งความเคลื่อนไหว FC ประมาณนี้ก่อนนะครับขอบพระคุณครับผมสวัสดีครับ